กราบสวัสดีทักทายนะครับพี่น้องครับทาง Facebook และก็ YouTube นะครับ Channel เด็กหนองทองหลางนะครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ
มาถอยเอาที่ต่ออีกแล้ว
อีวันนี้มาเบิ่งรถล้อครับนี่พ่อบอยดินด่วนครับ
ต่อแล้วต่อ
ทีมงานมังกรทองครับนี่
รถต่อคนต่อนี่
<laughs> เดี๋ยวว่าคนก็รอกันครับมันว่านี่ ไปครับ แล้วยังเที่ยวไอ้มือนี่
โอ้ยนิดเดียวนี่ละ
โอ้ย
โอ้กักได้
หมานี่ตัว
สิบเจ็ดสิบแปด
กับทีมงานรถล้อครับ
ผมผมก็เดี๋ยวเนี่ยเอาไม้กันสั่นมาร้อยให้เขาอยู่เลยเนาะ
โอ้ย <laughs> ก็มาแล้วใหม่นี่เดี๋ยว ภาพอาจจะวันหนึ่งวันไหนนะครับ
อ่าว่าจะไม่ถึงวันไหนแต่ว่ามึงเมื่อการเมื่อการทายครับตลอดครับที่แท้ที่แท้แต่ก็ได้ซื้อ
ว่ามีเงินครับว่ามีเงินผู้ที่ตามมันหลายอยู่ <laughs> อ่าเจอใหม่กลางสั้นไหมครับเนี่ย
ซื้อไปสละ ให้ก็เอาเงินไปใส่เลน
อืม
สวัสดีครับผม
อันนี้
สวัสดีครับ
ครับบอยดินด่วนครับ
บอยดินด่วน ด่วนบุษเนียวกันกันเด็กซื้อมาบ่อยนี่
<laughs> แล่มาทางไหนใหญ่เนี่ย
เรื่องมันต้องเขียมครับ
อ๋อ
เฮ้ยจะเป็นยังไงนี่ คือจะเป็นยังไงที่ส่งงานคนไหนขึ้นบ่โบนี่มั้งครับ โคโลขี้เล่ มันน่าจะมาลงหันแล้วรถนี่
ครับไอ้บ้านครับเนี่ย
ลูกเนี่ย
แม่น้ำมันรู้ไหม แม่จะขนาดไหนนี่
รถไอ้ รถพยกล รถปลายแดงสามสี่ ห้าหกคันหกคัน
สองคันครับ
แต่เขาไปอย่างไรเรื่องเขาก็สีบารถหลาย
<laughs>
เอาบ้างครับ แต่อันคนขับรถไถไม่น่าทวง
เดี๋ยวครับเก็บงานครับ เมื่อนี้มันพักแล้วครับมื่อนี้ ครับ รถทีมงานครับนี่ เมื่อนี้ก็ขับเลียนว่างครับก็เลยออกมาเบิ่งเพิ่นเบิ่งยามเพิ่นนะครับ ครับไอ้บาสครับขับรถไถ ว่าเดี๋ยวออกไปเล่นบอลน้ำมันอยู่ครับวันนี้แต่มันพักหนางานเหรอนี่มันก็หาโมงครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวไม่โอกาสหน้าครับพาพี่น้องได้ไปเบิ่ง บอดินมังกรทองนะครับ วันนี้มาพอรถรอครับ มาพอบอดินด่วนอยู่นี่ โอ้ย เหยียบเอาเหยียบเอา <laughs> บรรยากาศยามแลงครับนี่ เฝ้าเก็บงานเพิ่นครับ เก็บงานมาแล้วเพิ่นบ่จ่ายเงินนะครับเพิ่นว่านี่ <laughs> อ่า รถพอแดงมาแล้วครับ แหน่ไปลงข้างในแล้วเพิ่น
Sorry ass D J.